สวัสดียามบ่ายครับ ขอฝากผลงานเพลง คอยนวลที่สวนมะนาว ให้เพื่อนๆลองฟังดูนะครับ ขออนุญาตอาจารย์ออสโฟเอสนะครับ ที่ เอาดนตรีคอยนวลที่สวนลำไย ใส่ ให้ฟังนะครับ พี่คอยนวลอยู่ในสวน มะนาวคอยเสียจนหญ้ารกยาวที่สวนมะนาวนวลใหญ่ไม่มา ไม่เคยผิดนัดนวลไม่เคยผลัดเวลา นัดไว้ไม่มาให้พี่ตั้งท่าตัดหญ้ารอ พี่คอยนวลอยู่ในสวนตั้งนานตัดหญ้ารอสักค่อนวันไม่เคยคอยนานอย่างนี้เลยหนอ บอกเองนะสาวหากเก็บมะนาวให้พี่รอ ตัดหญ้า ไปหลายกอมารอคนสวยช่วยเก็บมะนาวมะนาวดีของพี่นี้พันดกพิเศษส่งไปขายทั่วประเทศพันดกพิเศษมันลูกใหญ่ เปลือกบางน้ำหอมแม่ค้าต้องยอมยกนิ้วให้ ขายไปบนไป มะนาวอะไรลูกใหญ่จังเลย พี่คอยนวลอยู่ในสวน มะนาวรีบมาช่วยหน่อยนะสาวปีนี้มะนาวลูกดกจังเลย อย่าว่าเสาสีเห็นใจพี่หน่อยสามเชย นัดไว้ที่เคยไม่คาดลืมเลยในสวน มะนาว มะนาวดีของพี่นี้พันดกพิเศษส่งไปขายทั่วประเทศพันดกพิเศษมันลูกใหญ่ เปลือกบางน้ำหอมแม่ค้าต้องยอมยกนิ้วให้ ขายไปบนไป มะนาวอะไรลูกใหญ่จังเลย พี่คอยนวลอยู่ในสวน มะนาวรีบมาช่วยหน่อยนะสาวปีนี้มะนาวลูกดกจังเลย อย่าว่าเซ้าซี้เห็นใจพี่หน่อยสามเชย นัดไว้ที่เคยไม่น่าลืมเลยในสวนมะนาว เป็นไงครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ไปถึงอาจารย์ออส โฟร์ เอส นะครับ ขอบคุณครับ